สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยสตอรี่นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมา ติดตาม แล้วก็อัปเดตสถานการณ์ น้ำจากแม่น้ำโขงนะครับ คาดการณ์ว่าอีกประมาณ 2-3 วันนะครับ มวลน้ำ จากหนองคายก็จะมาถึงมุกดาหารนะครับ ส่วนตอนนี้ ผมก็อยู่บริเวณ วัดศรีมงคลเหนือนะครับ น้ำก็อยู่ในระดับ ปลอดภัยนะครับ ต่ำกว่าตลิ่งประมาณ 2 เมตรครับผม ถ้าเทียบกับ ปี 61 นี่ถือว่ายัง ปีนี้ถือว่ายังไม่มากนะครับ ปี 61 น้ำขึ้นสูงมากเลยครับ กระแสน้ำแม่น้ำโขงตอนนี้ก็ไหลเชี่ยวนะครับ ก็จะมีเศษ ไม้เศษขยะ ลอยมากับน้ำด้วยนะครับ มองไปตรงนู้นก็จะเป็นปากห้วยมุกนะครับ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นลานกิจกรรม ซึ่งอยู่ตรงข้าม กับวัดศรีมงคลเหนือนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ คืนนี้ก็คาดการณ์ว่าฝนน่าจะตกอีกนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สะพานนะครับ สะพานข้ามห้วยมุก ผู้คนก็สัญจรไปมาครับผม ใครที่ติดตามข่าวน้ำท่วมก็ อย่าเสพข่าวให้มากนักนะครับ อย่าเป็นกระต่ายตื่นตูมครับผม ทาง จังหวัด ก็มีการเตรียมการมีแจกกระสอบทรายนะครับ เพื่อป้องกัน น้ำล้นตลิ่งครับผม จุดนี้จะเป็นจุดที่ ต่ำที่สุดนะครับ ถ้าน้ำโขงมาเยอะก็จะมาท่วมตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ต่ำที่สุด เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการแจกกระสอบทราย ให้ประชาชนได้นำมา เตรียมรับมือสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ หรือน้ำโขงล้นตลิ่งนะครับ ฝากทุกคนเฝ้าระวังและติดตาม ข่าวสารอย่าง ไตร่ตรองด้วยนะครับ อย่าเป็นกระต่ายตื่นตูมครับผม มุกดาหารยังปลอดภัยนะครับ ยัง ถือว่า ยังไม่ ถึงขั้นวิกฤตนะครับ ครับผมฝากเตือนสำหรับคนที่มีบ้านเรือนอยู่ใกล้แม่น้ำโขงหรือว่าลำห้วยสาขา ที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำโขงนะครับ ให้เฝ้าติดตามระดับน้ำด้วยนะครับ ถ้าบ้านหลังไหน ติดริมน้ำก็ให้ขนย้ายสิ่งของมีค่าขึ้นที่สูงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับผม